ดีทุกคนน้องๆ วันนี้มาดูมาเจอกับของเล่น นอนชิวๆริมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาตื่นมาเดินเล่นดีกว่า มีตัวอะไรกันบ้าง อู้แมมมอธอยู่ใกล้แหล่งน้ำเลย นี่ blue mammoth นะคะน้องๆ นี่ตัวต่อไปเป็นเจ้าช้างสีส้ม Orange elephants นี่เย้น้องๆดู ไม่อยากลุกเลย อยากนอนอ่ะ ให้นอนไปต่อเลย มาดูตัวต่อไปเป็นพี่คิงคองนี่พี่คิงคองแมวไหนขึ้นได้หรือเปล่าพี่คิงคองอยู่ริมน้ำนะคะน้องๆนี่โอ้ยได้เฉยเลย เย้โอ้โห อีกสามตัวของเรามีเจ้าไดโนเสาร์หน้าเหมือนอูฐริมน้ำเลยเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเราก็จะมีเจ้าคอวัวนมของเรานี่นมของเขามออ๋อกินหญ้าริมน้ำเลยน้องๆอ่าอยากพักผ่อนใช่ไหมเอานอนต่อเลย แล้วก็จะมีเจ้าแมมมอสสีน้ำตาลนี่นะคะอ้าวอืมนี่ทุกตัวนอนสบายอยู่ริมน้ำเลย โอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย